เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติที่ถูกรองรับโดยยูเนสโก ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหลายจังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออกของไทย โดยมีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นจุดเด่นที่สำคัญ ซึ่งถ้าหากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนี่ย ก็ฟังไปพร้อมกับพวกเรา Fun Factor Go ได้เลยครับ ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เป็นหนึ่งในโคราชเมืองสามมรดกโลก ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีที่เที่ยวมากมายที่ชวนให้คุณหลงไหลไปกับความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามของธรรมชาติ เช่น ชมความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัต กิจกรรมกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ปากช่อง ชมวิวถ่ายภาพหรือพักผ่อนนั่งชิลที่อ่างเก็บสายสอน หรือจะไปส่องสัตว์ป่าที่หอดูสัตว์หนองผักชี แวะทานอาหารที่ศูนย์อาหารเขาใหญ่ ที่เปิดประสบการณ์ให้คุณได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องห้ามพลาด คือการพายเรือคายักที่น้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้าง นอกจากนี้ เขาใหญ่ยังเป็นเมืองที่มีบรรยากาศสงบ ร่มรื่น และน่าอยู่ แถมการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติในเขาใหญ่ จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอากาศสดชื่นทุกวัน และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ และโรงแรม ดังนั้น เขาใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นเมืองที่น่าเที่ยว แต่ยังเป็นเมืองที่น่าอยู่ และเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับการลงทุน ผืนป่าดงพญาเย็นแห่งนี้ เป็นแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์และเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน และการพัฒนาธุรกิจในทุกๆด้าน
เขาใหญ่ คือเมืองที่พร้อมจะเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณ อย่าลืมแวะมาเยือนและเปิดประตูอีสานสู่โคราช ห้องรับแขกประเทศไทย รวมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่เขาใหญ่ในวันนี้ และในอนาคตพร้อมกับพวกเรา Fun Factor Go สวัสดีค่ะ